สวัสดีครับอยู่กับผมยิ่งใบเล่ครับ พิกัดก็อยู่ที่บ้านขอนแก่นตำบลขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เราจะมาดูไก่นะครับ <coughs> ไก่ที่เราเลี้ยงไว้ วิธีการให้อาหารครับ ไก่ก็จะมีตัว ตัวเมียทั้งหมดประมาณห้าสิบตัวครับเป็นแม่พันธุ์ แล้วก็จะมีไก่เถือกประมาณตอนนี้เลี้ยงอยู่ประมาณห้าตัวครับ แต่ก็ก็มีไก่ตีบ้างครับมีไก่ตีแล้วก็ไก่ไข่ นี่จะเป็นไก่ไข่ครับ จะพาเข้ามาดู โรงเรือนไก่ไข่นะครับ จะอยู่คนละส่วนกับ ไก่บ้านครับไก่ตีอยู่คนละส่วนกันเลย แต่มันจะเป็นป่ามะนาว แต่ก่อนปลูกมะนาวครับ ช่วงมะนาวราคาแพงเราก็ปลูกมะนาว <laughs> พอ มะนาวราคาถูกแล้วก็ทิ้งครับ ก็จะเหลือต้นอินทผลัมที่ปลูกไว้ ก็ไม่เยอะครับปลูกไว้มีทั้งหมดก็เหลือเก้าต้น เป็นข้อไก่ไข่ ส่วนที่ไข่ผมจะทำเป็นล้อยางรถนะครับ ล้อยางรถให้มันไข่ แล้วก็ก่อบล็อก ก่อบล็อกขึ้นมาหนึ่งก้อนแล้วก็ให้มันไข่ครับจะมีไข่ ได้ไข่กินทุกวันครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป